เนี่ย สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง อันสิมาตำบักหุ่งนำมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งสวัสดี FC ทุกคน อันนี่อยากกินตำบักหุ่งกับขนมจีนก็เลยตำบักหุ่งขนมจีนแซ่บบ่แซ่บจั่งถ้าเบิ่งเด้อเทียนตำบักหุ่งใส่ตำบักหุ่งกินกับขนมจีน เดี๋ยวฝานไว้แล้วก็สิ อัน ฝานไว้สิออกไปซื้อ ขนมจีนอีกขนมจีนนี่มันกินก็สิหมดพอดีล่ะถ้ากินมื้อรุ่น ฝานซะก่อน บักหุ่ง หน่วยเดียวตำได้ตั้ง 3-4 รอบ ตำแหน่ยำแหน่ยำขนมจีนแหน่ อันนี้สิตำ
เคี้ยวของอะไรไม่รู้
อันนี้สิตำใส่ สิตำบักหุ่งว่าติเอาขนมจีนแกมเอา สิตำใส่อัน คันตำซั่วคือเขาบ่ได้มันเผ็ด
เออคุยกัน
เบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ จักสิกินหยังกับข้าวมื้อเช้ากินแกง ใบบัว มาตกเย็นมากินตำบักหุ่ง กินข้าวเวลาเดียว ตำบักหุ่งที่พี่น้องเนี่ย ตำน้อยๆ
เป็นแม่เป็นลูกมัน
อันนี้เอาใส่กระปุกไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้
ลูกใครแม่ใครลูกวะ
ตำหมดอ่ะตำหมดแล้วใส่กระปุกไว้ดีกว่า ตำหมดดีกว่าตำแล้วจั่งใส่แล้วก็ไปใส่ ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เพราะมัน บ่เซ็ง
อาบเมื่อไรพออาบแล้วไป4 ทุ่มอ่ะ งานลูกข่าวจบแล้วกลับอาบน้ำ อาบแล้วก็นอนเลย ไม่ไหวแล้ว
คุยกันสองคนลั่นบ้านทั้งหมดเลยนะ เราไปคุยถนนนู่น
ใส่พริก เด้อ พริก 4 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ดเนาะพี่น้อง
เขา
อืม หาก็มีตัวไงวะ
นะกูไม่รู้หรอกไม่ได้ดูมีหนาไปเหี้ยโดดฟ้าแม่หนาฟ้า เป็นชาติอะไร
หลังบ้านเยอะแยะไป
แง่มเลย
หลังบ้านบานเนี่ย
เรียกกาบหมู
สาบหนูแสบหนี โอ้โหทิ่มเลย คนเขาก็ตั้งชื่อแม่งเลยไปนะ
อืม
เอาแล้วตำพริกอะไรทั้งหมด
ตำมะกอ
มะกอก
ตำมะละกอ
โอ้หรือยังต้องมะกอก
ตำบักฮุงตำบักฮุง ตำบักฮุง
ฮะ ไม่ได้ทำอะไรนี่ก็อ้วนเดียว ทำแล้วคนละตัวใช่ปะ แมว มันเห็นเรากินก็อยากจะกินบ้างนะ อืม กินได้เนี่ย ไปต่อนก หาแล้วขอเดี๋ยว โอ้ ขอเป็นอย่างนั้นเถอะ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ขอมันดีเถอะ
ส้มขามส้ม ใส่บักขามส้มหน่อยหนึ่ง ขามเปียก
ให้แม่สักหน่อยว่าอุ่น ให้ไปแล้วไง
ใส่แมว
แม่ร้องเหรอ
ก็แบบ
แม่กลัว พอแล้วคนละตัวพอ
ใส่
แล้วม่อนไม่ลงมาเลย
ครกมันหน่อยครกมันหน่อย
เอาม่อนมาลงมาโชว์ผมเลยตั้งแต่ตัดผม อายความหล่อเปล่าวะ เฮ้ยอะไรมาส่งอยู่วะ มืดค่ำไม่มีอะไรมาส่งอีกอ่ะ ไอ้นั่นเขาเรียกผัวเขา ไม่อาย โอเคได้ผัวเปิดประตูหน่อยเว้ย มึงไม่ได้ทำอะไรเปิดประตูหน่อยป่ะ มึงไม่ทำงานมึงก็เปิดประตูกูหน่อยได้ไหม ไม่ได้ทำงานเปิดประตูกูหน่อย นะ เฮ้ย ของกิน
ชิมเบิ่งพี่น้อง
ไป
แซ่บปาน
5 โมงเหรอเนี่ย เร็ว เออ หาหัวแล้ววะ แป๊บเดียว5 โมงแล้วที นี่4 โมงครึ่งเลย
ตักใส่กระปุกไว้ก่อน ถ้ากิน กลางคืนจักหน่อย เดี๋ยวแล่นไปซื้อขนมจีนไว้
โอ๊ย ตำส้มตำดีเหมือนกันนานๆกินที
มะกอลูกนึงได้ตั้งนาน
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ยแตงกินส้มตำไม่เป็นเหรอ
โอ้ย ของชอบเขาสิ
ส้มตำอะนะ ตำปลาร้าเนี่ยนะ
ตำได้หมด
ก่อนนี้บอกว่ากิน ตอนที่ไปงานไอ้ออฟบอกว่ากินได้
กินได้หมด
ชอบกินอยู่ แต่ไม่ตำกินมา
ไม่รู้เขาทำอะไรกินกัน กินง่ายๆนะมั้ง
อยู่ด้วยกัน อร่อยเองนะ
ผัวทำแล้วกินก็กินไปเถอะ
เออ ต้องทำคั่วไข่อะไรเงี้ย อร่อยสิอีกเนาะ
อืม
คั่วไข่ไข่คั่วอะไรอ่ะ ให้โชคกินบ้างสิว่า แต้มกินของจีเดีย
มา บาดนี้พี่น้อง ตำแล้วบักหุ่ง มานี่เอาขนมจีนมาใส่มานั่งกินบัด กินแค่ขนมจีนกับตำบักหุ่งเนี่ย เท่านี้ล่ะ ใส่พริก 5 เม็ด แต่ว่าบ่เผ็ดดอก เพราะว่ามัน บักหุ่งมันหลาย กินเท่านี้เรา ตำเอง ตำเอง ตำเองกินเอง ตำส้มตำ ถ่ายคลิป มาพี่น้อง แซ่บ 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 ปานนี้แซ่บ ไปซื้อของก็แพง บักหุ่งหน่วยหนึ่ง 20 บาท ของมะเขือเทศ 20 บาท เอ้ย มะเขือเทศ 10 บาท บักนาว 10 บาท บักพริก 10 บาท ก็ได้ 50 อะ ไม่ตำแต่สี่รอบเลย สี่โคหรอก ขนมจีนเข่งหนึ่ง 15 บาท กินสองเทื่อ
ฟันไม่มีไปเคี้ยวหาเขาอะ กินดีๆ ไอ้คนไหลย้อนอยู่ ดูโทรศัพท์ดู เดี๋ยววิ่งมา
มา
ไฮ ทุกคน ทุกคน
เองก็มองว่าเองก็โพสต์มันได้กินหมูทอดเองมือไม้จับมือกูก็เลย แล้วก็กินหมูแล้วก็โพสต์มันเอง แล้วก็กินหมูทอดเนี่ย
ได้ยินกูไหม
มาจะมา ก็โพสต์ว่าโอ้กิน แล้วก็โพสต์บ้างเลยให้แดงมาเลยต้องเองให้แดง
ให้มันสามตัวแล้วอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วไอ้โต้ยังไม่ได้กินเลย
ได้กินกับข้าวไอ้ห่าเคยดิ แต่แดงข้าวมันก็หัวแล้วก็
ก็
มัน
ก็หัวปลาฉันกินแบบมันกินได้ มันไม่ได้ออก บอกว่ามันเอาออกแต่มันลืม
เปรี้ยวผักมาพี่น้องกะหล่ำ เอากะหล่ำปีมา หวานเห็นมั้ยมันมีบักพริกด้วยเนี่ย บักพริกก็มีหรอกมันเลยบ่เผ็ด มันจะมะเขือเทศ
บอกด้วยแซ่บบ่ กินผักเยอะ
ว่าไง
ไว้ถ่ายคลิปลงกินข้าว
ดิ
พอไงแล้วกิน2 ทุ่ม ต้องกินข้าวสองเลยค่ะ นี่ตำมะฮุ่งมาแบ่งไว้ใส่กระปุกไว้เขาตู้เย็นไว้เลย จริงมันบ่สั่นเด้พี่น้อง นั่งถ่ายคลิปคือยังสั่นอยู่นะบ่สั่นเด้ มันคืออยู่บ้านเนาะ มันฮ้อน ให้ไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเนาะ ผู้ใดก็โควิดแม่นบ่ อยู่บ้าน อัดคลิป อัดคลิปจนโทรศัพท์เดี้ยง ไปไสบ่ได้อัดจักคลิป อัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆน่ะ ให้แฟนคลับเบิ่ง FC เบิ่ง เราชีวิตเราทันได้ โทรศัพท์แย่ แย่มาก กินได้ทุกเวลานะ ตำบักหุ่งอาหารมันน่ะ กินหลายๆ คือมันกินบ่ได้ดอก กินพออิ่ม ประหยัด ตอนนี้ประหยัดเงิน เงินบ่มีสิซื้อกิน เพราะว่ามันติดโควิด ตอนนี้ไผก็ประหยัดไผแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัด ต้องประหยัด ทุกคนต้องประหยัดอย่างเดียวตอนนี้
ไม่ได้แห้ง ขาวแห้งเลยเอฟ ป่านนี้ยังร้อนอยู่เลย
5 โมง 5 โมงเท่าไหร่5 โมง10 นาที5 นาที
ปลามันพอมันไว้นาน ไว้นาน ไว้นานแล้วมัน
ปล่อยไปหลายๆคลิป
โป่ง
ช่วยเฮ็ดงานหลายๆคลิปเนาะจะเป็นร้อยพุ่นล่ะ100 200ยำได้อยู่มันอ่อน กะหล่ำ
ล้างมือยังอะโต ล้างมือยัง ยังไม่ล้างมือนะ
บอกว่ากินหมูทอดกับข้าวเหนียวอ่ะบอกให้ถ่ายคลิปก็ไม่ถ่าย บอกให้ถ่ายคลิปทำไมไม่ถ่าย หืม
นี่ทำใหม่เราไม่ต้อง ล้างมือก่อนแล้ว
มาพี่น้องอิ่มแล้ว โอเคละ ก็จะไม่ยำกินหมด หลาย เหลือน้อยเดียว กินหมด อิ่มแล้ว โอ้ยเผ็ด กินมาแล้วต้องจักเผ็ด โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินส้มกัน ส้มก็แข็งแข็ง แกะบ่ได้ลวกบ่ได้ แข็งแห้ง มึงเนี่ย จักว่าแข็งหยังก็ดอกกระเดีย จะไปคั่นไว้แช่เย็นไว้มื้อเช้าเดี๋ยว กินเอานี่กินแก้เผ็ดก่อน มันเผ็ดแห้ง อู้ เนื้อหลอกเลย อันลูกชายมาว่าสิถ่ายเขาลงวิดีโอในจักหน่อยเขาบ่ให้ถ่ายพี่น้อง เขาบ่ให้ถ่ายเขาหวงความหล่อเขา กินก็บ่ได้ ดูดกินได้น้ำ เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอิ่มแล้ว เดี๋ยวยังมากันคลิปใหม่ อย่าลืม กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆ จาก อันคุณแม่อำพรพันธุ์อึด ด้วยจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณ FC ทั้งหลาย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กด กระดิ่งติดตามให้แม่อำพรพันธุ์อึดนั่นเลยค่ะ